โอเคแล้วก็มาต่อกันนะคะ เงียบจนผิดปกติ ก็ลืมแนะนำตัวนะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องเนเนสตูดิโอนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับเรื่องซามูไรสาว ตอนที่1เงียบ จนผิดปกติ หมู่บ้านเอคาดะ ทำไมมันเงียบผิดปกติจัง นั่นสิ เงียบมาก เขาบอก อีก นิดนึงนะ ที่นี่เขาไม่มีโทรศัพท์นะหมู่บ้าน นี้ แต่ถ้าเกิดอยากสื่อสารกับคนภายนอกก็จะสื่อสารผ่านทางโทรศัพท์ ที่จะมีหนึ่ง บ้านจะมีอยู่หนึ่งเครื่อง แล้วถ้าเกิดจะสื่อสารกับคนของตัวเองเขาก็ จะใช้แต่นกพิราบส่งสาร โทรศัพท์กับนกพิราบ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะ นกพิราบส่งสาร โทรศัพท์ ที่อย่างหรู เข้าเรื่องต่อกันเลยนะ นัตสึ เรียกข้ามา มีอะไรหรอขอรับ ช่วยไปถามอูด้ง มาทำไมป่าผืนนี้เงียบแปลกๆ ได้เลยขอรับ วิ่งไปหา อะ ทำไมรู้สึกได้ยินเสียงกระดิ่งของจิ้งจอกเก้าหางนะ พี่อูด้ง พี่อูด้งขอรับ นัตสึวิ่งมามีอะไร พี่สาวสองคนนั้นบอกว่าทำไม ถึงไม่ได้ยินเสียงศัตรู แล้วล่ะขอรับ เดี๋ยว เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทั้งๆที่ฉันก็ใช้ปีศาจไฟ ไปตรวจสอบ ทำไมถึงไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยล่ะ เอางี้นัตสึ นายลองไปถามปีศาจไฟ ดู เขาอาจจะรู้ รับทราบขอรับ จบ ปีศาจไฟ พลังไฟ สามารถเสกไฟโจมตีรอบๆได้ สามารถโจมตีข้างบนได้ บนฟ้านะทุกคน แต่ไม่สามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้ จะมีลักษณะประจำ ตัวคือ สัญลักษณ์ คือ เดี๋ยวจะขึ้นให้นะ อายุ ร่างฟีนิกซ์เพลิงคือ 10,000 ปี ร่างมังกรเพลิง มังกรเพลิงก็ ร่างหงส์นี่แหละ มังกรเพลิงฟีนิกซ์คือ 1,000 ปี อสูรประจำ อสูรข้างกายอูด้ง นัตสึปีศาจน้ำแข็งหรือจิ้งจอกเก้าหางสีเงิน พลังคือน้ำแข็งสามารถใช้สะเก็ดน้ำแข็งได้มีชีวิตถึง 9 ชีวิตสามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้ และสามารถแปลงกายเป็นจิ้งจอกธรรมดาได้ อายุร่างจริงคือ 4,000 ปี จะมีอายุน้อยกว่าฟีนิกซ์เพลิงถึง 6,000 ปี สัญลักษณ์ผู้ที่ทำพันธสัญญากับฟีนิกซ์เพลิง สีจะออกม่วง สัญลักษณ์ผู้ที่ทำพันธสัญญากับจิ้งจอกเก้าหาง ร่างปลอมตัวของจิ้งจอกเก้าหาง แล้วก็เรื่องนี้สัตว์สามารถพูดได้ คนที่สามารถฟังว่าสัตว์นั้นพูดอะไรก็มีสัตว์ในตำนาน คนในหมู่บ้านซามูไร และจะเป็นแค่หมู่บ้านเดียวที่สามารถฟังภาษาสัตว์ออกได้หมด นั่นก็คือหมู่บ้านเอคาดะ โอเค ต่อ อะมันไม่มีเลยนะสักตอนหนึ่งอะโอเคต่อ ชี้แจงเรื่องซามูไรสาว เราก็เพิ่งเปิดตอนแรกไปเมื่อกี้ แต่เราขอชี้แจงเรื่องหนึ่ง นั่นก็คือเรื่องของสัตว์พูดได้นะ จะมีแค่หมู่บ้านเดียวที่เราเคยบอกในตอนแรกแล้วนะ แล้วเนาะ ว่าจะมีแค่หมู่บ้านเดียวที่สามารถฟังภาษาที่ฟังสัตว์นั้นพูดอะไรได้ นั่นก็คือหมู่บ้านเอคาดะ หมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านของซามูไรล้วน มันก็ไม่ล้วนมากขนาดนั้นหรอก มีนินจาด้วย แต่ก็มีความที่เงียบสงบ ไม่ค่อยจะวุ่นวาย แล้วก็เรื่องสัตว์ เรื่องแล้วก็สัตว์เรื่องนี้ก็จะมี ปีศาจไฟ ที่เป็น สายพันธุ์ฟีนิกซ์เพลิงแต่ที่หมู่บ้านเขาจะเรียกว่ามังกรเพลิงฟีนิกซ์ ที่เป็นอสูรประจำกายอูด้ง นัตสึ ที่เป็นสายพันธุ์จิ้งจอกเก้าหางน้ำแข็งที่หมู่บ้านเขาเรียกว่าจิ้งจอกเก้าหางสีเงิน ที่เป็นอสูรข้างกายของนางเอกหรือมาเกสะ นี่จะเป็นสัตว์ในตำนาน แล้วก็สัตว์ พวก นี้ เป็นสัตว์เลี้ยงประจำกายของสองคนที่เราเพิ่งบอกไป แล้วก็อีก ต้นหนึ่งนั่นก็คือ อีกตัวหนึ่งนั่นก็คือ เหมันหมาป่าสีขาวตัวเมีย เป็นสัตว์เลี้ยงคู่กายของพระเอก ที่อยู่กับพระเอกมาตั้งแต่เด็กแล้ว ทำให้พวกเขาสนิทกันมาก แล้วก็นกพิราบส่งสารแต่นกพิราบ นี้ชาวบ้านจะไม่สามารถ ฟังได้ว่านกนั้นพูด ว่าอะไร คือเอาง่ายๆนะ ไม่ใช่นกพิราบอย่างเดียว นกทุกตัวบนโลกใบนี้เขาจะฟังไม่ออกยกเว้นนกในตำนาน โอเคนะ แต่ มีแค่สัตว์อสูรเท่านั้นที่จะฟังออก และนี่ คือสัตว์แต่ละตัว ที่เราได้พูดมา จิ้งจอกเก้าหางน้ำแข็ง สัญลักษณ์ผู้ที่ทำพันธสัญญา ร่างมนุษย์ธรรมดา ร่างจิ้งจอกน้ำแข็ง ฟีนิกซ์เพลิง หรือมังกรเพลิงฟีนิกซ์ สัญลักษณ์ผู้ที่ทำพันธสัญญา แต่จะไม่มีร่างมนุษย์ นกพิราบส่งสารประจำหมู่บ้าน หมาป่าคู่ใจของพระเอกเติบโตมาด้วยกันจนกลายเป็นเพื่อน ชื่อว่าเหมันก็จบไปแล้วนะคะ กับ สองเรื่อง เออไม่ใช่สองตอน เราทำแค่สองตอนเด้อ แล้วก็ถ้าเกิดเราพูดผิดหรือเสียงเบาไปก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ กรุณาเพิ่มเสียงให้เขาด้วย